สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับ map มาริโอนะครับ เขาบอกว่า map อันนี้ห้าม game mode นะครับ Red Book เรื่องราวโดยใครวะ มีไข่มาให้หนึ่งทำอะไรเหี้ยอะไรวะ อ่านไม่รู้เรื่องเว้ยกูใช้ไปด้วยเซเว่น1ห้ามทุบของ2ห้าม game mode 3ห้ามเงาะแงะออก ฮัลโหลพบกับ map มาร์โอสุดเกรียน ห้ามแงะทุบ mod spawn ห้าม mod เหรอไอ้เชี่ยห้ามเกรียนด้วย ห้ามเสกของกูไม่มีของอยู่แล้ว เฮลมีอ๋อเนื้อนะครับเราเอาเนื้ออย่างเดียว โน้ตไม่มี อะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไร ดอกจัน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  คออุบเหรอครับ อ๋ออันนี้สำหรับคนเล่นคออุบเหมือนกันนะครับ โอเคมีของสมนาคุณสองอันอันนี้เก็บไป ไข่ไก่ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ว่าโอ้เก็บทำเก็บ โห เกรียนจริงเกรียนจริงเกรียนจริงๆ เหมือนตอนที่ผมจัดกิจกรรมกับเพื่อนเลย อุ้ยเหี้ยเจ็บชิบหาย ติดไฟ อีเหี้ยแล้วง่ายเอือ อ่ะ เอา มาเกิดอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย มีของสมนาคุณให้กูด้วย เขาบอกห้าม game mode กูขอเกมไปแป๊บ เอ้าพิมพ์ผิด game mode เขียนไงว่าจำไม่ได้ Game mode เอ้าเป็นอะไรวะ เอา game mode 1อ่ะ โอเคขึ้นไปตรงโน้น ตรงนี้ปะ ตรงนี้มั้งอาจจะใช่ อ่ะ ใช่ไหมวะเนี่ย เหมือนกิจกรรมที่ผมเล่นกับเพื่อนทุกตอนนั้นเลยว่ะ ใช่ไหมเนี่ยทุบดูก่อน อ๋อไม่ใช่นะครับไปก่อนแล้ว เขาบอกห้ามทุบกูทุบไปแล้วขอโทษนะครับ ได้มีทางให้เลือกด้วยโอ้ เหมือนกิจกรรมตอนที่ผมทำไอ้นี่เลยว่ะอีเวนต์อะ ไอตรงนี้ขอ game mode ไปได้ไหมขอร้อง ขอร้องนะครับ game mode game mode game mode เฮ้ยเฮียเด้ โอเค ผ่านตรงนี้มาได้ผมก็ขอขอบคุณมากแล้ว เปลี่ยน game mode 0โอเค เฮ้ย เฮ้ย ตายห่า เฮ้ยลืม อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เวลาตายเราก็ควรจะนะฮะ <laughs> ไปทางนี้ดิไปทางนี้ ไอตรงเนี้ยมันจะไปผ่านได้ไงกันเล่า เกรียนจริงนะครับเนี่ย 0โอเคนอนหน่อยนะครับ save ไว้ safety ตัวเอง โอ้เช้า โอเค อะไรอ่ะโอ้ วะ เกรียนจริงนะเนี่ยอุ้ยกระโดดไม่ทัน ตายฮะ โอเค กลับมาที่เดิมครับ 1 2เฮ้ยไม่ทันนะ อีกแล้ว อะไรวะมันเกรียนจริงนะเนี่ย โอ้กระโดดทำไมวะมันแหลกอะไรวะเนี่ย กู game mode ไปแล้วกูไม่ไหวแล้วเกรียนจริง เฮ้ยเป็นไรครับกูลอยได้อะ <laughs> อันนี้ครับเขาห้ามทุบนะครับ กูลงไปกูไม่ตายครับผม บอกแล้วกูไม่ตายกูเป็น game mode อยู่ โอเคครับถึงช่วงวง ไปตรงที่เราว่า อย่างนี้ปะวะนี่นี่ นี่นี่ นี่อ่ะทางตัน นี่ก็ทางตันไปทางนี้ทางตัน ทางตันตลอดเลย อ่ะ ไม่ใช่มาผิดแล้วกูมาผิดแล้วอ่ะ ถือว่าสนุกไปอีกแบบนะครับเนี่ยเอ้า เดินเลยเดินเลย ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ติดตัน นี่นี่ไอ้ไอ้โอ้ไป เขาบอกห้ามทุบเราก็อย่าทุบครับยกเว้น game mode อะไรอะ safety ไว้ก่อน โอเคครับนอน นอนหลับตื่นละ save ไว้ก่อนครับ go to สวาตลาวาลาวาลาวา โอ้ตายหาแล้ว อ่ะเอ้า ของคุณถูกทำลาย ถูกสิ่งกีดขวางทำลายเอ้าชิบหาย ก็กูขอ game mode เอ้ยไม่ใช่ รู้สึกจะ ไม่ใช่ดิเอาใช่ละ นี่ผ่านตรงนี้ไปป๊าบป๊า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 ปึ๊บปึ๊บ ผ่านตรงนี้ปึ๊บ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  จำได้ละพอไปตรงนี้ป๊าบ โอ๊ย มันแรงไง พอไปตรงนี้ป๊าบก็ไปทางนี้ป๊าบป๊าบโคตรเร็วเลยรู้เลย แล้วเมื่อกี้ก็ขอ save ไปตรงนี้แล้วใช่เหรอ เอ้ย อ่ะ มาเลยครับ ขอโทษนะครับคนสร้าง map แต่ผมไม่ไหวจริงๆครับ map ของคุณนี่มันเกรียนจริงๆครับ อุ้ยอุ้ยผ่านได้ไงวะ แม่งเจ๋ง อ่ะโอ้ไม่เจ๋งละนอนหลับ กูว่าแล้ว อ่ะมึงเข้ากูไม่ได้หรอก น้องไปทางโน้นครับ โอเคเราผ่านมานี่เลย อุ้ย เขาบอกห้ามเกรียนครับแต่แมปเขาเกรียนมากครับ เขาบอกห้ามเกรียนแต่ผมทนไม่ไหวแล้วครับ ขอใช้วิชานินจาไปแล้วกันนะครับ อยู่ไหนวะ ขอเป็น TNT ไปแล้วกัน <laughs> นี่โอ้เทพนะเนี่ย อุตส่าห์ไม่เกรียนแน่ๆโอ้โหเอา TNT มาวางเนี่ยไม่เกรียน เนี่ย แล้วก็ทุบออกเนี่ย <laughs> โอ้ไอ้นี่ยิ่งยากยากตรงไหนวะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ยากแล้ว แค่เนี้ยไม่ยากแล้ว ตุ๊ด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 โอเคหมด มานี่ เนี่ยโอ้โคตรง่ายเลยอะ โคตรง่ายอะ ไกลขนาดนั้นใครจะไปถึงวะ นี่มันต้องแอดมินอะแอดมินเป็นเจ้าของเซิร์ฟอะแอดมินต้องเกรียนได้อะ แอดมินเกรียนได้อะ ไม่หมดอะไรไหลไหลไหล ผมเคยทำกิจกรรมกับเพื่อนแบบเนี้ย นะครับ เคยทำจริงๆครับไม่ได้โม้นะครับ เป็นน้ำแข็งแบบเนี้ยเพื่อนแม่งไม่ยอมผ่านผมบอกผ่านไม่ได้ผมให้เพชร2ก้อนเอ้ยผมให้เพชรแบบ2แพ็คเลย แน่ เนี่ยมาโคตรแรงเลยแวะเอาของ โอ้ TNT ไอเฮียสีย้อมเนี่ยนะเอามาทำไมวะ ไอ้นี่บอกกูไม่ไหวแล้วแฟกูไม่ไหวแล้วไปไม่ได้ เฮ้ย ตึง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 ตุ๊ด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  เอ้า แล้วกูจะขึ้นไปยังไงอะ เฮ้ย ปัญญาอ่อนปะเนี่ย อ๋อ แบบเกรียนจริง ไม่มีให้กูทุบด้วยเจริญ อ่ะ TNT วางให้ โอเคทำการทิ้ง TNT ไปเอ้ยไม่ใช่ เจริญแล้ว อ๋ออยู่นี่ มันเป็นลาวาใช่ไหมครับ เพื่อเป็นความเกรียนขั้นสุดยอดครับ คนเอาน้ำยามานะครับ ศูนย์ครับ ลาวาโดนแล้วมันเจ็บไอ้มันต้องทำให้ กูติดแล้วกูโดนไฟกูไม่เป็นไรโว้ย กูล็อกว่ะกูล็อกอะกูล็อกอะมาดิ มาดิหน้าไหนกูไม่กลัว แป๊บเดียวชิวๆชิวๆมาก ชิวโคตร แน่ผ่านมาแล้ว ไฟไหม้ไม่เลิก เหลืออีกประมาณสัก0 4 นาที อะ โอเค save เหรอ ข้างล่างมีเสียงซอมบี้แน่นอนครับ แน่นอนต้องมีซอมบี้อยู่แน่ เอากู save จริงแล้วนะ ไม่สามารถนอนได้เพราะมี monster อยู่ใกล้ๆ เอาแล้วบอกให้กู save กวนตีน อ่ะดาบมหาภัยกูมาแล้ว ลุย อยู่ในนี้แน่นอนเอ้าไม่ใช่ อยู่ไหนแล้ววะ พ่อง พ่องพ่อง โอ้ ทำกูได้ไงวะ พวกมึงไปตายเถอะ เดี๋ยวกูจัดของหนัก กูจัดของหนักเดี๋ยวแป๊บ มีแบบนี้แล้วใช่ไหม มันต้องคราฟหรือเปล่าวะ ใช่ไหมวะ ลองดูดิ อ่ะ นี่ปะ ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ยังไม่ใช่ เอ๊ะไว้ทำอะไรวะ หนังสือพลังเนี่ยหนังสือลงไหลเนี่ย เสียง creeper มาไกลเลย นี่กูลุยแบบเนี้ย กูลุยแบบเนี้ยกูไม่ถนัด ทำกูดิทำกูดิทำกูดิ มึงกล้าทำกูปะล่ะ กูจัดของพิเศษให้ นี่ ปิดไว้ไม่ให้มันเข้ามาครับ ทุบ ในมันไม่มีมันเข้ามาได้หรอครับโอเคครับ อะไรอ่ะ Goodbye เอ้า จบแล้วเหรอ ไอ้เชี่ยกูสาโกงมาตั้งหลายด่านไอ้สัส ช่างมันเถอะ ก็มีเพชรมาให้2ก้อน แล้วก็นี่โอ้ emerald นะครับ งั้นก็ วันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ